ไปวัดหนองก๋ายได้อย่างพ่อง ได้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ได้มัดผ้าผูกดวง ได้ปิดทองลูกนิมิต อันนี้คือ unseen ของวัดที่วัดนี้เปิ้นย่ามาเหมือนไผโฮงทานก๋วยเตี๋ยวฟรีกู้วัน แน่กู้คนอยากฮู้แล้วมันก่อว่าวัดนี้อยู่ต่างใด วัดนี้อยู่ตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า วัดนี้เปิ้นมีพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปันสามร้อยปี จื่อว่าหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล ต่างไปสู่เขาว่าต้องกลัวว่าจะหลง จะมีป้ายบอกตางทุกๆสามโล อันนี้ใกล้ถึงแล้ววัดหนองก๋ายสู่เขาปุ่งเข้ามาตรงนี้เลย อันนี้เฮาถึงแล้วอยู่หน้าวัด หมู่สู่สามารถมาสักการะครูบาศรีวิชัยตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวจอยจะมาเล่าประวัติคร่าวๆวัดนี้ให้ฟังเนอะวัดหนองก๋ายเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งเลยสมัยโบราณ โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่เปิ้นเดินธุดงค์ที่เปิ้นจะไปกราบสักการะวัดพระบาทสี่รอยแต่ก่อนมามีถนนอะหยังเลย เปิ้นก็ต้องเดินลัดเลาะตามป่าเขาแล้วก็มาปะวัดหนองก๋าย ก็เลยเอาวัดหนองก๋ายเนี่ยเป็นตี้พักไปเลย รวมไปถึงพระครูบาศรีวิชัยเนี่ยก็เอาวัดหนองก๋ายเนี่ยเป็นตี้พักก่อนที่จะขึ้นไปวัดพระพุทธบาทสี่รอย เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเดินผ่านเพื่อไปประทับรอยบนพระพุทธบาทสี่รอย สูสุดยอดมากวัดนี้ทุกคนต้องมา และวัดนี้เจ้าบ้านเปิ้นก่อนนิยมขอพรแต่ขอพรได้หนึ่งข้อนะ จอยขอคลิปนี้เป็นสะพานบุญให้ทุกคนมาสร้างอุโบสถเนี่ยให้เสร็จช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยก็ยังดีค่ะ ใครที่มาวัดนี้แล้วจะมาขอพรตัวเขาขึ้นไปตรงเนี้ยแล้วก็มาจุดธูปตรงนี้เนอะเป็นการขอพรจุดธูปสิบหกดอก แล้วก็เตียนแถมสองเล่ม สู่เขามีข้อแม้เนอะขอพรได้แค่หนึ่งข้อ จะขออย่างก็ขอแต่ขอพรได้หนึ่งข้อต่ออันละสู่เขาจะไปดีโลภเนอะขอเต้าตี้กำลังเฮาได้เฮาไหว แล้วถ้าขอพรสำเร็จถูกเขาจะไปลืมมาแก้บนเนอะอันนี้สำคัญ มาขอพรเสร็จจอยก็จะไปเขียนจื่อเฮาเนี่ยไว้ในผ้าเนี่ย ผ้านี่เป็นผ้าผูกดวงเนอะทุกคน แล้วก็เอามามัดต่ำนี้ยาวไปเลย อ่ะจอยเขียนเสร็จละเดี๋ยวจอยเอามามัดตรงนี้เนอะแล้วไผ่มัดเสร็จก็ขอฮื้อสู่เขาเคาะระฆังสามรอบ จะทำฮื้อสู่เขาทำอะอย่างก็จื้อเสียงดังก้องกังวาน แล้วก็จะไปดีลืมแปะลูกนิมิตทั่วโบสถ์เลยเนอะจะมีทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศใต้ทิศหยังเนี่ย แปะฮื้อครบเลยเนอะค่ะ แล้วก็ทำใจฮื้อล่มๆสบายๆ แล้วสิ่งดีๆจะปิ๊กมาหาสู่เขาเด้อ จอยมาวัดนี้จะเป็นรอบที่สองแล้วนะ เพราะว่าอู้กับตู้เจ้าว่าจะมารีวิววัดนี้ฮื้อเพราะโบสถ์ก็ยังคาไว้อยู่นั่นมามีใครมาสร้างเลย ที่นี้เปิดมีบริจาคโลงศพตัวเนอะนี่เห็นก่อโฮงทานก๋วยเตี๋ยวฟรีเด้อสูบอกว่าจะเป็นไผก็มากินได้เนอะเปิ่นเปิดถึงห้าโมง และมีโฮงทานมังสวิรัติตยที่จอยชอบก็คือห้องน้ำสะอาดขนาดใครอยู่เจียงใหม่จะไปลืมมาแอวกันนักๆเนอะ